มีเพื่อนของเราถามมาว่าควรรับประทาน ACV ตอนไหน จริงๆแล้วเนี่ย ACV เนี่ยสามารถรับประทานได้หลายเวลา เช่น 1. บางคนไม่ได้เป็นกรดไหลย้อน ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอาหาร สามารถรับประทานก่อนนอนก็ได้ 2. คือรับประทานก่อนมื้ออาหารเพื่อให้มื้ออาหารมื้อนั้นน่ะเรากินได้น้อยลง ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 3 คือเรารับประทานเฉลี่ยทั้ง 3 มื้อ เพื่อทำให้อาหารทั้ง 3 มื้อเนี่ยกินได้น้อยลง ก็อาจจะแบ่งเป็นครึ่งช้อนโต๊ะก่อนอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นก็ได้ หรือ 4. เราอาจจะรับประทานเพื่อให้ได้ผลทั้ง2อย่าง คือช่วยในการกระตุ้นเบิร์นด้วย แล้วช่วยให้เราเนี่ยกินอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ยได้น้อยลงด้วย เราอาจจะรับประทานเป็น 1-2 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำ1แก้วใช้หลอดดูด แล้วก็ทำให้อาหารมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเราเนี่ยอิ่มนานขึ้นกินได้น้อยลงดังนั้นไม่มีท่าไม้ตายที่ถูกต้องนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเอา ACV เนี่ยไปทำอะไรนะครับ ส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนทาน ACV แล้วรู้สึกว่าไม่ได้เลยอ่ะทานแล้วแบบกระตุ้นโรคกระเพาะกับกรดไหลย้อนอาจจะทานเป็นนิวล็อกก็ได้นิวล็อกเป็นสารสกัดจากถั่วขาวนิวล็อกอ่ะกินง่ายมากเลย แค่รับประทานก่อนอาหารมื้อเช้ากับก่อนอาหารมื้อเย็น ก็จะทำให้อาหารมื้อนั้นย่อยข้าวแป้งน้ำตาลน้อยลงช้าลงทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถดึงข้าวแป้งน้ำตาลไปใช้ได้อย่างทันท่วงทีโดยที่ไม่ทำให้ข้าวแป้งน้ำตาลเหล่านั้นเหลือ แล้วกลายเป็นไขมันสะสม ใครอยากทานเหมือนผมเหมือนแฟนผมนะผมทานกันเป็นประจำวันหนึ่งก็2เม็ดก็คือก่อนอาหารมื้อแรกกับก่อนอาหารมื้อสุดท้ายนะครับ ใครอยากดูตัวอย่างสามารถพิมพ์คำว่า New Lock ได้เลย ส่วนใครก็ตามไม่เคยทานมาก่อนเลยนะ ผมให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ไม่เคยทานเลยนะ ไม่เคยมีประวัติใน inbox เลย พิมพ์คำว่า New Lock ส่งฟรี แล้วสอบถามแอดมินได้เลย ส่วนใครก็ตาม ที่ทานอยู่เป็นประจำแล้วสามารถพิมพ์คำว่า 3 แถม 1 ส่งฟรีได้เลย ผมให้คนละ 1 สิทธิ์เฉพาะคลิปนี้นะครับ ส่วนใครชอบการตอบคำถามแบบนี้เรียวๆ ในรถแบบนี้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบ แล้วผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆอีก รักทุกคน สวัสดีครับ